วันนี้ครับผมพามาชมบ้านเดี่ยวนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านของชีวาราชบุรีครับซึ่งหมู่บ้านเนี่ยครับต้องบอกว่าเขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆนะครับอย่างเช่นถนนเนี่ยด้านหน้าบ้านเราเนี่ยได้ถนนกว้างถึงแปดเมตรเลยนะครับแล้วก็จะมีทั้งร่องระบายน้ำต่างๆนะครับมีน้ำประปาภูมิภาคให้ใช้นะครับหรือแม้กระทั่งมีรปภที่อยู่ด้านหน้าของหมู่บ้านนะครับแล้วที่เนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของทำเลถือว่าดีมากๆเลยครับเพราะว่าทำเลของหมู่บ้านชีวาเนี่ยการเดินทางไปบิ๊กซีราชบุรีไปโรงเรียนดรุณาไปโรงเรียนเบญจมราชุทิศนะครับหรือว่าจะไปสนามกีฬาไปสถานที่ต่างๆในอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับ และบ้านหลังนี้ครับที่ผมจะพามาชมนะครับเป็นลักษณะของบ้านสองชั้นนะครับบ้านเดี่ยวแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสองตารางวาโดยที่พื้นที่ใช้สอยภายในเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบหกตารางเมตรครับเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้านในกันครับ บริเวณของบ้านหลังนี้นะครับจะเน้นพื้นบ้านของเขาเนี่ยเป็นลักษณะสไตล์ของสวนหินแล้วก็ปูหินธรรมชาตินะครับเพื่อที่ว่าจะได้ใช้เวลาน้อยที่สุดในการทำความสะอาดแล้วก็จะมีทางเดินจัดเป็นลักษณะของสวนเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบต้นไม้เนี่ยสามารถมาทำสวนเพิ่มเติมได้นะครับตรงด้านของด้านหน้าตรงช่วงที่เข้ามาจอดรถภายในเนี่ยเขาจะเทคอนกรีตขึ้นมานะครับจนถึงพื้นที่บริเวณจอดรถเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของถังขยะของบ้านหลังนี้นะครับเขาจะมีช่องนะครับให้เราเนี่ยสามารถใส่ถังขยะได้ทางด้านนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องเดินออกไปนอกบ้านนะครับเสร็จแล้วข้างหน้าบ้านอ่ะเขาจะมีประตูเล็กๆนะครับเวลาที่คนมาเก็บขยะเนี่ยเขาเปิดออกไปนะครับก็สามารถที่จะนำขยะออกไปได้เลยนะครับก็ไม่เข้ามาวุ่นวายในบ้านเราดีนะครับก็ถือว่าในเรื่องของระบบการจัดการต่างๆเนี่ยถือว่าดีแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านนะครับเขาจะมีตัวท่อระบายน้ำที่วางไว้ตามจุดแต่ละตำแหน่งเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับว่าเอ๊ะเราอยู่บ้านแบบเนี้ยครับเรื่องของเอ่อการระบายน้ำต่างๆเนี่ยน่าเป็นห่วงไหมนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูบ้านภายในครับภายนอกเนี่ยเขาจะเล่นโทนสีอ่อนๆนะครับเป็นเป็นลักษณะของสีฟ้าตัดกับสีขาวนะครับเวลาดูแล้วดูสบายตาเหมือนเราอยู่ชายทะเลนะครับแล้วด้วยความที่บ้านดูแบบเป็นบ้านทรงสูงด้วยนะครับมันก็เลยดูโปร่งมากๆเลยนะครับทีนี้ข้างหน้าประตูเนี่ยเขาจะเน้นแบบสมัยใหม่เป็นประตูกระจกบานสไลด์นะครับเวลาที่มองด้านนอกหรือมองด้านในเนี่ยมันก็ดูโปร่งตาดีใช่ไหมครับส่วนข้างในเนี่ยเขาทำเอาไว้ดีมากเลยนะครับลองเข้ามาดูกันครับ ชั้นล่างส่วนแรกเลยนะครับส่วนเนี่ยจะเป็นบริเวณของพื้นที่ห้องโถงซึ่งห้องโถงเนี่ยต้องบอกว่ากว้างนะครับผมจะกว้างอยู่ราวประมาณสักยี่สิบตารางเมตรเศษๆนะครับแล้วก็ตรงส่วนชั้นล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของหน้าต่างนะครับโปร่งหลายบานมีทั้งบานที่เป็นบานเลื่อนบานสไลด์หรือว่าบานทรงยาวๆเพื่อให้เราเนี่ยสามารถมองออกนอกบ้านได้ไม่อึดอัดภายในบ้านในห้องเนี่ยเขาจะมีแอร์แถมให้นะครับสำหรับด้านล่างนะครับก็ถือว่าเป็นการประหยัดไปได้อีกหนึ่งชั้นแล้วนะครับ ส่วนบ้านหลังเนี่ยมันเป็นลักษณะของบ้านสองชั้นใช่ไหมครับเขาจะมีบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับข้างใต้บันไดเนี่ยเขาจะทำห้องเก็บของเอาไว้นะครับเป็นห้องเล็กๆซึ่งอันเนี่ยเหมาะสำหรับใครที่เป็นลักษณะสไตล์ของแม่บ้านนะครับหรือว่าเป็นช่างนะครับก็สามารถที่จะเก็บของภายใต้ห้องใต้บันไดนี้ได้เลยซึ่งอันเนี่ยต้องบอกว่าเขาออกแบบมาสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนถือว่าดีมากเลยนะครับชั้นล่างเนี่ยนอกจากที่เป็นห้องโถงแล้วนะครับเขาจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับซึ่งห้องน้ำนี้นะครับเขาจะแยกโซนเปียกและโซนแห้งเอาไว้แล้วนะครับทำเป็น step แบบสองระดับนะครับห้องน้ำเขาจะเน้นโทนสีออกเทานะครับเพื่อให้ดูสบายตาของการทำความสะอาดต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆด้วยนะครับผมก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับเราอยากให้ ดูบริเวณโดยรอบของชั้นล่างก่อนเพราะเมื่อกี้เราดูเฉพาะด้านหน้าใช่ไหมครับข้างหลังบ้านเนี่ยเป็นประตูเปิดออกมาซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนแบบซักล้างนะครับเราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้อะไรได้หรือใครอยากจะต่อเติมครัวนะครับรู้สึกว่าอยากทำอาหารกินเองภายในบ้านนะครับเราสามารถที่จะต่อเติมส่วนนี้ครับเป็นส่วนของครัวได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีเครื่องกรองน้ำมีเครื่องสำรองน้ำมีมอเตอร์ไว้สำหรับการใช้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ถือว่าเราประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกหนึ่งส่วนด้วยนะครับผมทีนี้ ภายในบ้านเราไปดูชั้นสองกันต่อ ชั้นสองนะครับ ลักษณะของบันไดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีประดับตกแต่งด้วยบันไดราวไม้นะครับตัวพื้นก็เป็นพื้นไม้นะครับซึ่งตัวเนี่ยเป็นการเบรกโทนแบบสีแล้วก็รู้สึกแบบสบายตามันดูคลาสสิกนะครับไปอีกแบบหนึ่งขึ้นมาด้านบนเนี่ยต้องบอกว่าข้างบนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโซนสำหรับการพักผ่อนเลยนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยจะมีห้องนอนถึงสามห้องด้วยกันเลยนะครับห้องแรกนะครับห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่ห้อง master นะครับซึ่งในห้องนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ราวๆร่วมประมาณราวๆสักสิบเจ็ดตารางเมตรได้นะครับจะเป็นลักษณะของแนวยาวเลยนะครับแล้วก็มีหน้าต่างโดยรอบนะครับส่วนด้านหน้าห้องเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งของด้านหน้าบ้านนะครับมีระเบียงสามารถออกมายืนได้เราต้องบอกว่าทิศเนี่ยยืนได้ตลอดทั้งวันเพราะว่าบ้านเราครับอยู่ทางด้านหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับแล้วมองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวใช่ไหมครับทำให้เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์แถวนี้ได้แบบสบายตาแล้วก็สามารถมองเห็นวิวของภูเขาวันณอุทยานเขางูด้วยนะครับ ห้องนี้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับเป็นห้องผู้ใหญ่นะครับห้อง master เพราะว่ามันดูกว้างแล้วดูสบายตาแล้วด้วยความที่พื้นอ่ะเขาทำล้อไปกับบันไดตอนที่ขึ้นมาก็คือใช้ลายไม้อยู่นะครับห้องนี้สามารถที่จะเปิดเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับลองมาดูในห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำนี่เขาก็จะเล่นโทนสีอีกแบบนึงรู้สึกว่าให้ความรู้สึกที่แตกต่างแต่ด้วยความที่เขาก็ทำลักษณะเหมือนว่าแยกโซนเปียกกับโซนแห้งเอาไว้แล้วก็ตัวผนังต่างๆเนี่ยถือว่าถือว่าทำความสะอาดได้โดยง่ายเลยทีเดียวนะครับแต่ห้องน้ำห้องนี้นะครับเป็นห้องที่พิเศษอีกหนึ่งห้องสำหรับชั้นบนนะครับเพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อครับไปยังห้องต่างๆได้เลยอ่ะถ้าเกิดว่าทุกคนสมาชิกเนี่ยสามารถเข้าห้องนี้ก็ได้นะครับเรามาดูห้องถัดไปเป็นห้องนอนครับอันนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังของฝั่งทิศใต้นะครับซึ่งห้องเนี่ยจะเป็นห้องที่มีขนาดอยู่ราวๆประมาณเก้าตารางเมตรนะครับด้านหลังเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสไตล์บ้านสองชั้นนะครับ มาห้องด้านหน้านะครับอีกหนึ่งห้องห้องนี้จะเป็นห้องเก้าตารางเมตรนะครับแล้วห้องเนี่ยใช้เป็นพื้นที่ทำงานเป็นห้องพระได้เลยนะครับเพราะว่าห้องเนี่ยผมชอบในเรื่องของมุมและวิวครับเนื่องจากด้านหน้าเนี่ยเขาจะหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศเหนือใช่ไหมครับตอนช่วงบ่ายๆของหน้าหนาวเนี่ยจะมีลมเหนือพัดเข้ามานะครับก็จะเย็นสบายดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันดูทั้งโปร่งโล่งด้วยนะครับแล้วก็มองเห็นวิวภูเขาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยถือว่าดีมากๆนะครับ และสำหรับบ้านสองชั้นสามห้องนอนสองห้องน้ำหลังนี้นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะลองนัดเข้ามาดูได้นะครับอยู่ในหมู่บ้านชีวานะครับตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีโดยที่ราคาเสนอขายหลังนี้นะครับอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทครับและในเรื่องของราคาเนี่ยยังสามารถที่จะต่อรองได้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าลองนัดเข้ามาชมดูนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเรื่องของราคายังไงแล้วเราดูราคาพิเศษให้ส่วนวันนี้ผมณัฐชนนท์ทีมงานทำเลดีขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย